แม้ว่าในการประชุมอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้นำของไทยและกัมพูชาได้ร่วมลงนามในปฏิญญาสันติภาพ เพื่อยุติความขัดแย้งบริเวณชายแดน ที่ลุกลามจนกลายเป็นการสู้รบอย่างหนัก เมื่อเดือนกรกฎาคม แต่แม้ว่าความตึงเครียดจะคลี่คลาย และมีการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่พิพาท ชาวกัมพูชาก็ยังคงความเครียดแค้นต่อเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของกองทัพไทยเนื่องจากการปะทะกันที่ผ่านมา ปฏิบัติการทางอากาศของ F สิบหก เป็นตัวแปรสำคัญที่พลิกสถานการณ์การสู้รบ ทำให้กองทัพกัมพูชาต้องเผชิญกับปฏิบัติการที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน คลิปวิดีโอปฏิบัติการทิ้งระเบิด โจมตีฐานทัพและจุดติดตั้งอาวุธของกัมพูชาถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ สร้างความสูญเสียอย่างหนัก และยังคงเป็นฝันร้ายสำหรับทหารกัมพูชาที่ต้องเผชิญกับฤทธิเดชของเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงของไทย แม้ว่าปัจจุบันจะมีการลงนามสันติภาพแล้ว แต่บาดแผลที่เกิดจากความขัดแย้งยังคงอยู่ F สิบหก กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือกว่าทางทหารของไทยที่ยังคงฝังลึกในใจกัมพูชา ล่าสุด ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด มีนายทหารอากาศกัมพูชาคนหนึ่ง ได้โพสต์พิกัดโรงเก็บเครื่องบินรบ F สิบหก ของไทยที่โคราชห่างจากโอเสม็ดชายแดนกัมพูชาแค่ สองร้อย กิโล นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยที่จอดกริปเพนที่สุราษฎร์ธานี ห่างจากเกาะเขมรแค่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโล โดยโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก และก็มีทั้งประชาชนและทหารเข้ามาแสดงความคิดเห็น ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทำนองว่า เราสามารถโจมตีได้ไหม บ้างก็เชียร์ให้ปฏิบัติการไปเลย ซึ่งทั้งหมดก็น่าจะเกิดจากความเกลียดชัง จากครั้งล่าสุดที่โดน F สิบหก ของไทยถล่ม แต่ที่น่าสนใจก็คือ ทหารเขมรนายนี้กำลังบอกว่า เขารู้พิกัดของเราทั้งหมด ทั้งที่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นเขตของทหาร น่าจะเป็นพื้นที่ทางด้านของความมั่นคง Google Earth โดยปกติไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ ซึ่งถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆ ที่เขมรรู้พิกัดฐานของเรา